ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ยันดาวดาดฟ้า ยันตาข่ายเพชร ยันมหาโปรยมหาปราย จากตำราของวัดปากคลองมะขามเฒ่า นำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ยันดาวดาดฟ้าเป็นพุทธคุณ ยันตาข่ายเพชร เป็นธรรมคุณ ยันมหาโปรยมหาปราย เป็นสังฆคุณ สำนักวัดปากคลองมะขามเฒ่า ของบรมครูหลวงปู่ศุข เป็นตักศิลาใหญ่ของภาคกลางตอนบน หลวงปู่ท่านสร้างลูกศิษย์ไว้มากมาย ทั้งพระและฆราวาส โดยตำรับยันของท่านมีมากมายเหลือคณานับ ในตำราของท่าน อาจารย์เทพสาริกบุตร ก็นำเอายันต่างๆ มาจากตำราของวัดปากคลองมะขามเฒ่าแห่งนี้ โดยหลวงปู่ท่านยึดมั่นและถือมั่น ในคุณพระรัตนตรัยเป็นที่สุด ซึ่งยันหรือพระเวทที่ท่านใช้ จะอ้างอิงอำนาจคุณพระรัตนตรัยเป็นหลัก โดยไม่พบว่าพระเวทของท่านจะขึ้นต้นด้วยโอม ซึ่งมาจากพราหมณ์ ชุดยันที่สำคัญอีกชุดหนึ่ง คือยันดาวดาดฟ้า ซึ่งเป็นพุทธคุณ ยันตาข่ายเพชร ซึ่งเป็นธรรมคุณ ยันมหาโปรยมหาปราย ซึ่งเป็นสังฆคุณ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ว่า หลวงปู่ท่านยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยมากเพียงใด ในชุดยันนี้เคยพบในสำนักอื่น แต่มีเพียงแค่ยันดาวดาดฟ้า โดยยังไม่เคยเห็นยันธรรมคุณและสังฆคุณ อุปเทศท่านว่า คุ้มครองป้องกันปัทวะอันตรายได้ จากรูปเป็นยันลายมือของท่านอาจารย์มนัสศิวาภิรมรัตน์ ผืนใหญ่กว้างประมาณ หกสิบเซนติเมตร ผู้ที่ทำดีมีศีลธรรมประจำกาย ก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ที่มีรัตนะทั้งสามมาคุ้มครองเป็นก่อป้องกันตน ดังเช่น มียันดาวดัดฟ้า ยันตาข่ายเพชร ยันมหาโปรยมหาปรายมาอยู่กับตัว ส่วนผู้ที่ทำผิดคอยคิดชั่วอยู่เป็นนิจนั้น ต่อให้มียันสำคัญใดๆมาอยู่กับตัว ก็ไม่สามารถคุ้มครองจากอำนาจแห่งกรรมเลวที่ตนได้ก่อเอาไว้ได้ เราท่านทั้งหลายพึงใช้สติปัญญาพิจารณากันดูเอาเองเถิด สำหรับท่านที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวและคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ